สวัสดีค่ะ AR เองค่ะ วันนี้ AR จะมาพร้อมเสียงนะคะ ก็คือวันนี้พาทำดอกใบไม้นะคะ ไม่ใช่ดอกไม้ นี่ค่ะ ตัดกระดาษตามต้องการนะคะ พับครึ่งเป็นทางยาวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะวาดรูปใบไม้ก่อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการตัดนะคะ วาดตาม AR เลยนะคะ ค่อยๆลากไปทีละเส้นนะคะ ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเลยนะคะ ตัดตามที่วาดไว้เลย ค่ะ แบบเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดตามว่ารูปที่เราวาดไว้นะคะ วันนี้เสียงจะรบกวนหน่อยๆนะคะ อยู่ข้างนอกเนาะ ตัดตามรูปเลยนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ เดี๋ยวขาด ใช้กรรไกรที่คมๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นใบไม้ลายน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือสีเขียว อันนี้คือวาดไว้เรียบร้อยนะคะ วาดเหมือนเดิม จากนั้นเราก็ตัด ตัดเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆตัด ค่อยๆตัด ใจเย็นๆนะคะ เวลาตัด เดี๋ยวก็สวยงาม ตัดไปเรื่อยๆนะคะ ตัดตาม AR เลยจ้า ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การตัดของเรา มาดูกันนะคะ นี่เลย ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ลายน่ารักน่ารัก เสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ AR ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ